ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารบอดี้คีบายนิวทริไลท์จากแอมเวย์
มาครับคุณผู้ชมครับเรามาเปิดศึกกันต่อนะครับ
เปิดศึกข้อที่สอง
ราศีใดในช่วงนี้หลงรักคนมีเจ้าของ
ราศี
ราศี ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
ประมาณว่าพี่แบบดีเจนุ้ยค่ะเหมือนแบบอัธยาศัยดีแบบชอบพูดชอบเจรจานะคะบางทีอาจจะไปแบบ
อืม
หลงรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วอะไร
ซึ่งเขาก็หลงรักไปทั่วเลยนะคุณดีเจนุ้ย
<laughs> ด้วยบุคลิกด้วยอะไรประมาณนี้
ตั้งแต่แบบว่ายุโรปเกาหลีมาจนเมืองไทยเขาก็หลงรักไปหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ผมอ่ะคืออันนี้เอาจากนิสัยตัวเองแต่ไม่เคยปฏิบัตินะ
ค่ะ จ้ะ
ไม่เคยปฏิบัติแต่
คือไม่เคยแย่งใคร
ไม่เคยผิดศีลกาเมสุมิจฉาจารา
ค่ะ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
เราผิดแต่ข้ออื่น
ใช่มุสาวาทาเวรมณี
<laughs>
ก็คือที่พูดโกหก
ก็คือที่พูดที่บอกไม่เคยผิดอะ
ก็เลยแบบก็เลยแบบคิดว่าน่าจะเป็น
ตอบว่าราศี
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์ก็อย่างที่พูด
นี่แหละ ก็อย่างที่บอกอะว่าชาวราศีเนี้ย
อืม
เป็นชาวราศีที่แบบอันนี้พูดถึงคนอื่นด้วยนะทั่วไปนะจะเป็นอาภัพอะอาภัพรักจริงเหรอจริงคือจริงๆเรื่องนี้คือเคย
จริงเหรอ
hurt หนักมากนะแล้ววันหนึ่งไปดูหนังของวินนี่ฮูสตันอะ
อืม
แล้วที่เขาแบบเขามีความรักกับบ๊อบบี้บราวน์แล้วก็แบบ เขาก็เสียใจแล้วเขาติดยาใช่ไหมในหนังอะ
อืม อืม
แล้วเขาก็ไปคุยกับโปรดิวเซอร์เขาบอกว่าไม่มีคนรักเขาอะไรเงี้ย
อืม
แต่โปรดิวเซอร์บอกว่าไม่จริงหรอก คนรักคุณเนี่ยมีทั้งโลก
อืม
แต่แต่สิ่งที่คุณขาดคือความต้องการ
อืมถูกต้องเนาะ
อืมไม่ใช่ความรัก
ใช่
เพราะว่าอย่าลืมว่าคนไทยทั้งประเทศอะรักพี่เอก
คนเกลียดเขามี
ใช่คนเกลียดแต่คนเกลียดแบบนี้ก็
ดีนะผมรักพี่
ใช่
พี่อรชรค่ะ
ราศีมังกร ทำไมต้องมังกร
ตอนแรกก็จะจะเลือกสิงห์อยู่แล้วค่ะแต่แบบ
อ่าฮะ
ตามมาหลายงวดแล้วไม่ออกสักที
อืม
ก็เลยแบบเออพอมองไปมองมา พี่ฮั่นน่ะหันมามองชอนตลอดเลยอ่ะเออเขาเห็นพี่แล้วพี่ฮั่นน่ะเขามีแฟนแล้ว
ค่ะ
เออแต่เขามองเราอยู่นั่นน่ะ
เออ เขามองเราอีแล้วเราก็แบบเอ๊ะเขามองใครแล้วก็ทำยิบหูยิบตาแล้วทำมองเงี้ยเหมือนเขามีอะไรในใจอยากจะพูดกับชอนชอนคิดว่าชอนมีเจ้าของแล้วนะ
เออ
อ๋อ
อย่าหลงรักคนมีเจ้าของหน้าตาอย่างฮั่นน่ะก็ได้แต่มองนั่นแหละ
นี่เชิดซะด้วย โอ้
มาที่ครูค่ะแล้วครู
ครูครับ
ค่ะ
ตอบว่าราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
คือนุ้ยเนี่ยนะเราเรา เราได้ยินเขาพูดอยู่บ่อยๆ
เราสนิทกันด้วย
ไม่อ่ะ คืออย่างนี้นุ้ยเนี่ยเป็นคนที่มีโลกของตัวเองชัดเจน เขาอะจะแอบรักใครสักคนหรือแอบชอบใครสักคนหนึ่งบางทีมันก็เป็นโลกส่วนตัวของเขาที่เขาเขาเขาชอบแบบนั้นอะ
เขาแค่ชอบแอบชอบ
ถูกและอย่าให้คนคนนั้นที่เขาชอบเนี่ยมายุ่งกับเขามากนะ
แล้วสมมติว่านุ้ยทำแบบนั้นแล้วจะมีคนมาใช้ชีวิตกับนุ้ยไหมหรือไม่ต้องการ
อืมไม่ได้ต้องการ
แค่เรารู้สึกว่าเราแอบชอบเขาพอแล้ว
เราก็ไม่เคยแอบแอบชอบใครด้วย
มันก็ต้องมีแอบชอบแบบปลื้ม
ไม่จริงอะ
แป๊บนึงนะชีวิตทำไมคนอื่นตัดสินไปแล้ว
ไม่จริงบอกเองอะอย่างคนนี้ก็ชอบ
ปลื้ม
อ๋อเหรอ
อะไรเงี้ยเรียกว่าปลื้มคิดว่าชีวิตนี้คงแบบไม่น่าจะมีแฟน
ถึงแล้วเหรอเนี่ย
ยัง
ไม่มีแฟน
ใช่
ไม่เอาเลย
ก็คือจะไปตามครูครูอ้วนเป็นยังไงนุ้ยก็จะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
โอเคมามา
เมื่อไหร่จะสละโสด
โอ้ก็
แต่งงานอะใช่ไหม
มีมีมีคุยกันไปบ้างแต่ว่าก็ยังยังไม่ได้แบบวางแผนอย่างชัดเจน
แล้วอย่างนี้เราต้องแต่งสองประเทศไหมเกาหลีแล้วก็ที่ไทย
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าครอบครัวพี่จีเขาไม่ไม่ย้ายเข้ามาที่ไทยอยู่แล้วครับ
ครับผมว่าราศี
ราศีราศีมังกรทำไมต้องมังกร
แค่ตามเพื่อมันล็อกครับ
นี่
ใช่ก็ตามตัวเองแล้วก็แค่คิดว่าถ้าวันนี้หมายถึงว่ามามันจะไม่ได้เลยเนี่ยขอให้รอบนี้ให้ตัวเองให้โชคตัวเองดีกว่า
ลาล่า
ตอบว่าราศี
ราศี
อันนี้ก็ตามเหมือนกัน
ทำไมต้องกลุ่ม
ด้วยความจิ้มลิ้มความน่ารักความฉอเลาะของน้องอาจจะมีคนเข้ามาเยอะแล้วทีเนี้ยคนมันก็จะแบบอาจจะแบบมีเจ้าของมาคุยมาอะไรอาจจะแบบโอ้แล้วน้องก็ไม่รู้
มีมีมีเคยรู้ป่ะคบกันไปป่ะอ้าวเขามีเมียแล้วเลิกเลยอันนี้ใจเด็ดนะอันนี้ใจเด็ด
อย่างเงี้ยอาจจะมี
คนก็ไปเชื่อพี่ลิงพูดจริง
แล้วไม่ใช่มีคนเดียวด้วย
หลายคน
หลายคน
โอเคหนูก็เคยทำแต่พอหนูรู้หนูก็หยุดไง
เออ
จบตอบว่าเป็นน้องคาริสา
คาริสา
คุณสุภกร
ครับผม
ตอบว่าราศี
ปุ๊บปั๊บ
ราศีกุมทำไมต้องกุม
ตามอาชีพนะฮะ
เออ
เขาจะต้องเล่นเป็นตัวละครตัวหนึ่ง
ค่ะ
ที่ต้องไปชอบก็คือทำตามหน้าที่
อ๋อคือบทละคร
บทละคร
ในชีวิตจริงเขาไม่ได้เป็น
เขาไม่ได้เป็น
อ๋อเขาเป็นในบทละคร
ในบทละครต้องชอบไงแล้วก็ตีต้องแตกใช่ไหมล่ะ
ทำการบ้านเยอะตีบทต้องแตก
ต้องแตกครับผม
มีเพลงกับตีแตกไหมฮะมีไหม
มีตีแตก
อย่าไปคิดก่อนครับ
ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ยอมแพ้
ยกมือยกมือขอร้องโอเค
ตอบคาริ
โอเค
ยดาตอบว่าราศี
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
เพราะว่าอันนี้อันนี้ไม่ได้บอกว่าพ่อเอกจะไปจะไปรัก
จะไปแล้วจะอะไรจะไปจะไป
เป็นเป็นจังหวะไม่ดี
ไม่ได้บอกว่าพ่อเอกจะไปรักคนมีเจ้าของ แต่แค่สังเกตคนลักษณะแบบคล้ายๆพ่อเอกคือเป็นคนที่รักใครแบบรักจริงอะค่ะคือเหมือนแบบทุ่มใจให้เขาไปบางทีอาจจะไม่รู้ไงว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้ว
เอ๊ะทำไมรักเด็กคนนี้มากวะวันนี้
ดีเจนุ้ย
ฮะ
ตอบว่าราศี
ราศี มิถุนทำไมต้องมิถุน
คือด้วยหัวข้อเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย
ค่ะ
แต่พอดีว่าเรามาแล้ว เราต้องการพื้นที่สื่อเราอยากจะออกไปยืนตรงนั้น หรืออยากออกไปยืนตรงนั้นเออคืออยากออกไปยืนตรงนั้น
แค่นั้นเลย
แค่นั้นถามว่าเรื่องเรื่องราวมันตรงกับชีวิตไหมไม่มีเพราะถือพรหมจรรย์ไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับความรักอยู่แล้ว
ถือ พรหมจรรย์อะไร
อย่าสงสัยสิฮะไม่สงสัยดีกว่า
ไม่สงสัยเหรอ
อย่าสงสัยเรื่องนี้ดีกว่า
ไม่สงสัยอ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะปล่อย
ตอนแรกคิดว่า สามสิบอะจะปล่อยแต่มันก็ มันมันก็
เกินแล้วนี่
สี่สิบแล้ว
ที่สามสิบเท่าไหร่แล้ว
สี่
สี่แล้วเหรอนึกว่า
ไม่พูด
นึกว่ายังไม่สามสิบ
ไม่พูดยังยังพอใช้หน้าตาหักกินได้อยู่
เฮ้ยคุณไม่เหมือน
ตัดเรื่องนี้ทิ้งนะฮะไม่เอา
สี่สี่ห้าแล้วเหรอ
ว้าย
แจ็คกี้ค่ะตอบว่าราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
ให้พี่เขาได้มีพื้นที่สื่อด้วยหนึ่ง
เออขอบคุณมาก
สองก็คือว่ามีพี่ที่รู้จักที่เขาเป็น feel นี้เหมือนกันใช่มันก็จะมีบางคนที่ชอบไม่ได้ชอบคนมีเจ้าของแต่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการครอบครองถูกไหมคะ
คือแอบชอบฝ่ายเดียวได้มีความสุข
Open relationship
แล้วอยากแล้วบอกบอกให้เจ้าตัวที่แอบชอบรู้ไหม
เขาก็น่าจะบอกก็คือมีการแบบว่า feel เหมือนเดทกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเบื่อกันแล้วก็แยกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนคน
คนที่ไปเดทด้วยเขามีคู่อยู่แล้ว
มีคู่อยู่แล้วใช่มี
คุณถึงขั้นไปเดทอะไรกันมีไหม
เกิดมาถ้าไม่ถ้ามีคนชวนไปทานข้าวอ่ะ
คือถ้ามีคนชวนก็มีโอกาสจะไปนะแต่พูดตรงๆจากใจเลยตั้งแต่เนี่ยอยู่กันมาถึงตรงเนี้ยยังไม่มี มันยังไม่มี
โถอ่ะต่อ
ไม่ถูกหรอกแต่
ว่า
ราศี ราศีเมษทำไมต้องเมษ
เพราะว่าครูอ้วนเหมือนแบบ ไม่ได้มี relationship บางทีอาจจะชอบหรือหลงรักใครแต่ไม่ได้อยากครอบครองเพราะมันไม่ได้บอกเนี่ยว่าจะไปเป็นเล่นชู้กับใครแค่บอกว่าหลงรัก
เหตุผลดีนะเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย ไม่เหตุผลดีนะลูก
เออแล้วทำไมแล้วทำไมถึงมาคิดว่าเป็นครูอ้วน
ของครูอ้วนเขาไม่ได้คิดแบบฝักใฝ่เรื่องนั้นแล้วเขาแค่อาจจะแบบ
รักมี
ปลื้มชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังมีความสุขกับการอยู่คนเดียวอยู่กับหมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยก็เป็นไปได้ ก็เป็นความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
ถ้าถ้าเป็นประเด็นนี้จะต้องเป็นลักษณะเหมือนกับว่าพ่อแม่ใช่ไหมพ่อแม่ของลูกศิษย์ที่เรามีความรู้สึกถึงว่าเราชอบของครอบครัวนี้มีนะเพราะครอบครัวบางครอบครัวน่ะเป็นครอบครัวที่ที่ดูมีความสุขมากน่ารักมากเราเลี้ยงลูกดีมากแล้วผู้ชายเนี่ยเราจะมองเห็นเพราะว่ามันเป็นการที่เจอกันทุกสัปดาห์ที่จะมองว่าโอ้โหคนดีๆอย่างนี้ในโลกนี้มีด้วยนะอ่าดูแลลูกดูแลภรรยาอะไรเงี้ยเราก็แอบปลื้มก็มีเหมือนกันนะคะ
แป๊บนึงนะ
ขอประทานโทษนะครับตอนขณะนี้คุณกำลังออกสดอยู่ในรายการศึกสิบสองราศีนะครับ
คุณออกทีวีอยู่นะครับ
สวัสดีครับ
คุณซวยแล้วผู้หญิงมีเป็นร้อยทำไมคุณไม่เลือก ผู้หญิงมีเป็นร้อยทำไมคุณไม่เลือก
หนูสัตว์ล้างสมองเสร็จแล้วพี่ลิงไปทำให้เขาตื่นทำไมเนี่ย
คุณอยากรู้เรื่องอะไรเยอะคุณไว้คุณเจอผม
เออ เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วโทรกลับนะคะ
มาถึงพี่ปั้นจัน
พี่ปั้นบอกว่า
ราศีเมษทำไมต้อง
เนี่ยทำไมต้องลอกเขาอ่ะ
ทำไมคืออะไร แล้วตามมันทำไม
ผมไม่ได้ตามครับ
เขียนคุณอยู่แล้วคุณเปลี่ยนทำไมครับคุณปั้น
ที่ผมเปลี่ยนเพราะว่าเทวดาท่านคุ้มครองผมครับ
ท่านดลใจ
ท่านดลใจ ท่านมีทำให้ผมรู้ว่าผมควรจะเปลี่ยนแล้วพอผมหายไปทางพี่อ้วนเนี่ย
นี่
พี่อ้วนว่าอยู่เป็นปะ
พี่อ้วนเนี่ยหมดเวลาตามหาความหมายของชีวิตแล้ว
โอ้โห
เพราะว่าตั้งแต่พี่อ้วนอยู่มาพี่อ้วนรู้ความหมายของชีวิตไปหมดแล้ว ผมว่าครูอ้วนเจอนักเรียนตามหาความหมายของชีวิตผ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว
ลอกเขาก็พูดเลย
ชอบแบบไม่ชอบแบบไม่ครอบครอง
ถามทำไมทำไมต้องลอกคาริ
ผมพูดตรงนะถามแอน
แอนไหน
แอนแอน
แอนไหนคะ
แคทถามแคท
มามามาฟันทิ้ง
ลอกเขาแหละมา
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้หลงรักคนมีเจ้าของคือราศี ราศี พักโฆษณาสักครู่
ร่วมเปิดศึกโดย เอ ไอ เอส ห้าจี ดีน่านมถั่วเหลือง
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้หลงรักคนมีเจ้าของคือราศี ราศี เมษครับ
ราศีที่ในช่วงนี้หลงรักคนมีเจ้าของได้แก่ชาวราศีเมษหลงรักคนมีเจ้าของ แต่อย่าไปเป็นชู้กับคนมีเจ้าของแค่หลงรักนี่ก็อันตรายแล้วไอ้เรื่องหลงรักคนมีเจ้าของเนี่ย ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ปกติเนี่ยมันจะไม่เป็นคนที่ผิดศีลผิดธรรมง่ายๆแต่มันมีคำอยู่คำหนึ่งนะบุพเพกตะบุญญาตาเพียงได้พบสบตาได้เจอ มันเกิดอาการรู้สึกแบบขนลุกขนพองเกิดอาการแบบว่าวิวในหัวจิตในดวงใจแล้วดาวศุกร์เนี่ยตอนนี้โคจรเล็งชะตาของชาวราศี เมษศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์มันร้อนรุ่มในหัวจิตหัวใจ โดยเฉพาะเราไม่รู้ว่าเขามีเจ้าของ พอไปรู้ในอีกการเวลาหนึ่งอ่ะเขามีเจ้าของซะแล้ว ระงับยับยั้งมีสตินะครับ ความรักความหลงความโกรธมีได้ แต่อย่าใช้มัน อย่าไปใช้มันทุกเรื่องอันตราย เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องระวัง แต่มันจะเป็นข้อดีสำหรับดารานักแสดงเพราะอะไร เพราะคุณอาจจะแสดงบทบาทแบบนี้ คุณก็ไม่ได้ซวย หรือมีเคราะห์มีภัย หรือมีเหตุเพศภัย เพราะคุณเล่นตามบทในละครนะครับ แต่ชีวิตจริงไม่ได้อันตราย เพราะนั้นเตือนให้รู้ไว้ว่าระวังระวัง เอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ หลงรักคนมีเจ้าของได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ
อายุไม่ใช่ปัญหาความสดใสแบบสม่ำเสมอ
เอาละครับ
ครับ
ถึงเวลาเฉลยแล้วคุณพ่อของเด็กคนนั้น ชื่ออะไรครับ
ไม่นะเดี๋ยวก่อนบอกกับผู้ปกครองทุกท่านก่อนนะมันไม่มีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนะเดี๋ยวจะกลัวแล้วก็กังวลกันไปนะคะแต่ว่ามันก็แอบอิจฉาไม่ได้ในครอบครัวที่ดีๆ
ไม่เรารู้สึกว่าเขาช่างโชคดีจังเลย
ถูก
คำว่าอิจฉาเนี่ยไม่ได้แปลว่าอิจฉาริษยานะแต่ผู้หญิงทุกคนน่ะก็อยากพอเวลาเห็นครอบครัวที่มีความสุขเราจะรู้สึกเออเขาโชคดีจังเลยมันจะเป็นความอิจฉาที่แบบเออน่ารักและยินดีด้วย
ผมว่าโดนแบบนี้ตลอดเลยคนก็อิจฉาผมแบบว่าวิคุณลิงคุณช่างเป็นสามีที่ดี
เออคิดไปเองหรือเปล่ามีใครบอก
เขาบอกว่าราศีเมษเนี่ย
ค่ะ
ไม่แบบเป็นคนไม่ผิดศีลง่ายๆจริงไหม
จริงไหมเป็น
จริงครับ
ใช่ไหม
อย่าให้พูดมากมันกระดากปาก
คือเพราะว่าเราเราเราอยู่ในวงการมานานแล้วนะบางทีเนี่ยคนก็มาถามเราบอกว่าเราไม่มีข่าว
เรื่องความ
แย่อะไรบ้างเหรอเออเราก็ไปนั่งคิดบอกว่าก็คงจะเป็นอย่างนั้นมั้งเพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยเราก็เราก็คิดเป็นน่ะเรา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 มีความรับผิดชอบแล้วเราก็รู้ได้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะหรือหรือว่าอันนี้ถ้าทำแล้วเนี่ยเราต้องระมัดระวังนะอะไรอย่างเงี้ย
ขอดูรูปของครูตอนแบบสาวๆหน่อยแบบแบบ
คนญี่ปุ่น
เหมือนญี่ปุ่นเนาะโอ้เหมือนคนญี่ปุ่น
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
สิบเก้า
สิบเก้า
ใช่
ตอนเป็นแชมป์เอเชียแล้ว
แชมป์เอเชีย
อันนี้ตอนเป็นแชมป์
อ่ะสวยขนาดนี้ต้องมีคนที่มีแฟนแล้วมาจีบเราบ้างแหละ
ไม่มีแล้วก็ไม่ได้อยู่ในในในสารระบบของชีวิตเลยเพราะว่ามีแฟนก็คือมีแฟนคนเดียว
ทั้งชีวิตมาเนี่ยมีแฟนคนเดียว
น่าสงสารจริงๆเลยชีวิตนี้นะคะ
สเปคของครูเนี่ยตั้งแต่เป็นสาวมาพระเอกในดวงใจใครฮะ
เออพระเอก
ยุคสมัยนั้นต้องเป็นตั้มกับโอ
ตั้มกับโอ
วัยอลวน
คุณตั้ม
อ่าก็คือคุณไพโรจน์สังวริบุตร
ครับ
เป็นเป็นแบบแล้วก็เวลายิ้มยิ้มน่ารัก
อบอุ่น
คือชอบผู้ชายอบอุ่น
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
ไม่มีคนมาจีบนี่ไม่เอาดิอ่ะมีคนมาจีบเนี่ยล่าสุดก็มีนี่แต่ครูไม่เอาไง
ไงอ่ะไงอ่ะที่เราไว้เป็นยังไง ไม่ละค่ะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือว่าเราเรารู้ได้ว่าความรักเป็นสิ่งสวยงาม
ค่ะ
เราไม่ปฏิเสธ ใครที่เข้ามาด้วยความรักที่มาชื่นชมเราเราก็ขอบคุณ แต่ว่ามันมันมันหมดเวลาแล้ว
มัน
คำ
เกินไปแล้วเหรอ
คำคำว่าหมดเวลานั่นหมายความว่าการที่เราจะมาปรับตัวเข้าหากัน หรือว่าจะต้องมาเปลี่ยนอะไรต่างๆ ในในชีวิตที่เราเราเอ่อทุกอย่างมันถูกเซ็ตหมดแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆของความสุขของแต่ละฝ่าย เพราะฉะนั้นเราเลือกในการที่เราจะเป็นเพื่อนกันดีกว่า
ค่ะ ข้อนี้ค่ะมีคนตอบถูกสองคนนั่นก็คือคาริสาและป้าจันเพราะฉะนั้นสองคนนี้จับกล่อง รอบนี้ค่ะคือรอบเงินขวัญถุงสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
หมอลักษณ์ทักมาไงว่าให้ผมไปทำบุญใช่ไหมผมก็กะว่าเอาเงินก้อนนี้แหละไปทำบุญ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยต่อยอด
ด้วยกัน
หนูก็ชอบทำบุญเหมือนกัน
เออ
อ่ะตอนนี้บุญแย่งบุญกันแล้ว
ใครก็ได้เพราะว่าไปทำบุญ
แล้วแต่บุญแต่กรรมครับเชิญครับ
เรายืนไม่เราก็ยืนตรงไหนเราก็หยิบอันนั้นเลยตามดวงเลยดวงมันจะ
หนึ่งสองสาม
แข่งอะไรก็แข่งได้
แข่งบุญแข่งวาสนาก็ยากหน่อยนะพ่อเรือง
เขาได้แล้วเนี่ย
ติดมันเลย
และคาริสาค่ะคือผู้โชคดีนะคะได้รับเงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
Congratulations นะคะ
นี่รับไปนะครับเชิญเลย
ขอบคุณด้วยนะคะและที่สำคัญขอขอบคุณ สิบสองท่าน สิบสอง ราศีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก สิบสอง ราศี YouTube Polyplus Entertainment Instagram และ TikTok Polyplus จัดให้ แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์ที่ สิบห้า
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้